ดูดวงคนเกิดปีระกา ดวงมังกรทอง ดวงนี้ผู้ยิ่งใหญ่ อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงชะตาของท่าน ใครจะปกปิดซ่อนเร้นจะสู้ท่านไม่ได้เลยนะพยายามหลบหลีกกลัวท่านจะได้ดีกว่า โชคชะตาของท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงนี้ดวงผู้ยิ่งใหญ่ ดวงมังกรทองอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งใหญ่ยิ่งนัก จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด เพราะฉะนั้นพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ดวงแบบนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมันถึงเวลาแล้วจัดหนักจัดเต็มเลย นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่งจัสติก การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น เดอะมูนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนามีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายนกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งส่องแสงมนจันทรา จะมีโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งหนึ่งดาบ การที่คิดพิจารณาไต่ตองให้รอบคอบ ปราบศัตรูโมมานให้เยี่ยมเตียน ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่ต้องทำ ท่านจะได้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาจะเปิด ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงดวงชะตาจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านแสนล้านจักรวาลนะผมต้องฮึกเหิมไว้ก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตกตำแหน่งให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจะซื้อทองซื้อบ้านซื้อรถจัดหนักเลย จะรออะไร ระบบจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาชิงไหวชิงพริบเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาบอกได้เลยว่าดวงนี้ดวงมังกรทอง มังกรมังกรมังกรทอง นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งนัก เพราะนั้นจะลื่นเริงสังสรรค์อัศวินขี่ม้าถือทอง ครับโยนทองเข้าไปนะผมเขาเรียกว่าทองเยอะให้ทำยังไงก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ จับเงินได้เงินจับทองได้ทอง เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมแล้วก็เข้ามาสิครับ สู้ดวงท่านไม่ได้หรอก ครับท่านก็ลองคิดดูนะ ครับปีนักษัตริย์ไหนนะผม หรืออะไร นะครับดวงชะตาคนเกิดปีละกายิ่งใหญ่ยิ่งนัก นะผมถ้าเปรียบ เหมือนกับปีมังกรได้ไหมได้นะ เพราะปีลังกาปีละกาตกตำแหน่งธาตุเหล็ก นะถ้าตกตำแหน่งดวงมังกรนะปีละกายิ่งใหญ่ยิ่งนัก เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย จะได้ส่งมอบกับทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยบุญกุศลวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนามุ่งมั่นอย่างก้าวกระโดด อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง การส่งมอบเหรียญทองอันยิ่งใหญ่จะบังเกิดเพราะฉะนั้นให้ท่านวางแบบแผนล่วงหน้าเพราะว่ามีใครบางคน รอท่านล้มอยู่ นะครับรอเขารอท่านลื่นหกก็ล้มอยู่ คอยแอบดูคอยแอบมองคอยแอบสอดส่องเมื่อไหร่มันจะเจ๊ง เมื่อไหร่มันจะพัง เมื่อไหร่มันจะพินาศเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นนะครับมังกร ครับปีละกา ถ้าดวงของท่านใหญ่จริงท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นด้วยนะ ครับใหญ่ก็ล้มดังนะครับเพราะฉะนั้นเราแวดระวังให้ดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ครับให้ค่าครูทางช่องได้สนับสนุนทางช่องได้ครับรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
สำหรับชาวปีระกาในเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความมุ่งมั่นในการทำงานสูงแต่ก็อาจเจอกับอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดาอย่างไรก็ตามหากคุณใช้ความสามารถและไหวพริบของตัวเองอย่างเต็มที่ก็จะสามารถฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะมีโอกาสแสดงศักยภาพในการทำงานอย่างเต็มที่คุณจะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถแม้อาจรู้สึกกดดันบ้างแต่นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองและก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สำหรับคนทำงานประจำคุณอาจต้องทำงานหนักกว่าปกติ เพื่อให้งานเสร็จทันกำหนดแต่ความพยายามของคุณจะได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานมีโอกาสได้รับคำชม หรือรางวัลตอบแทนอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายพยายามพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจนหนึ่ง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆคุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์และมีโอกาสพบเจอพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนหรือร่วมมือกับใครเพราะอาจมีความเสี่ยงแอบแฝงอยู่หนึ่ง ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวปีระกาอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีคุณมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้น จากการทำงานหนักอาจได้รับโบนัสพิเศษ หรือค่าล่วงเวลานอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเช่นการถูกรางวัลหรือได้รับมรดกตกทอด สี่ อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในเดือนนี้เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินหากคิดจะลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจและไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง สี่ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเดือนนี้ยอดขายอาจไม่สูงมากนักแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ควรใช้โอกาสนี้ ในการปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดและพัฒนาสินค้าหรือบริการให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ห้า ด้านการศึกษา สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองคุณจะมีสมาธิและความมุ่งมั่นในการศึกษาสูงทำให้สามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะวิชาที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายในเรื่องของการจัดการเวลาเนื่องจากคุณอาจมีกิจกรรมหรือความรับผิดชอบอื่นๆเข้ามาแทรก ดังนั้นควรวางแผนการเรียนและจัดตารางเวลาให้ดีเพื่อให้สามารถทำทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงานกลุ่มหรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนคุณจะได้แสดงความสามารถและเป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสดีๆในอนาคต ด้านความสัมพันธ์ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของชาวปีระกาอยู่ในเกณฑ์ดีคุณจะรู้สึกมั่นคงและอบอุ่นในความสัมพันธ์ ที่มีอยู่สำหรับคนที่มีคู่อาจได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเช่นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคนโสดอาจมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้ โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือการเข้าสังคมอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดีก่อนตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ คำแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง ใช้ความสามารถในการสังเกตและไหวพริบของคุณให้เป็นประโยชน์ในการทำงานและการเรียน สอง ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารพยายามพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด สาม วางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน สี่ ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ห้า ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจมัน ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ โดยสรุปแล้วเดือนเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวปีระกาหากคุณใช้จุดแข็งของตัวเอง และรับมือกับอุปสรรคอย่างชาญฉลาดก็จะสามารถประสบความสำเร็จและก้าวหน้าในหลายๆด้านของชีวิตได้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่ครองแล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจกันมากขึ้นดวงชะตาบ่งชี้ว่า อาจมีความหงุดหงิด และความขัดแย้งเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งหนึ่ง สาเหตุอาจมาจากความเครียดในการทำงานหรือปัญหาทางการเงินที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้คุณและคู่ครองเข้าใจกันมากขึ้นพยายามหาเวลาทำ กิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเช่นการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านหรือวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆในช่วงสุดสัปดาห์ นอกจากนี้ควรระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาเพราะอาจทำให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นได้ใช้สติและเหตุผลในการพูดคุยกันและพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีโอกาสได้วางแผนเรื่องการมีบุตร หรือขยายครอบครัวแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและคำนึงถึงความพร้อมทั้งทางด้านการเงินและจิตใจ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่ยังโสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องความรักดวงชะตาบ่งชี้ว่าคุณอาจมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะเจอคนที่ไม่จริงใจ หรือมีเจตนาไม่ดีหนึ่ง ในช่วงนี้คุณอาจรู้สึกเหงาและต้องการความรักแต่ไม่ควรรีบร้อนเปิดใจให้กับใครง่ายๆควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อนอย่าด่วนตัดสินใจผูกมัดหรือสานสัมพันธ์ลึกซึ้งเร็วเกินไป การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรืองานอดิเรกที่คุณสนใจอาจช่วยให้คุณได้พบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกัน ซึ่งอาจนำไปสู่มิตรภาพหรือความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตแต่ควรระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือความรู้สึกกับคนที่เพิ่งรู้จัก หากมีคนเข้ามาจีบหรือแสดงความสนใจให้สังเกตพฤติกรรมและความจริงใจของเขาอย่างละเอียด อย่าหลงเชื่อคำพูดหวานๆหรือคำสัญญาที่ฟังดูดีเกินจริงใช้วิจารณญาณในการพิจารณาว่าคนคนนั้นเหมาะสมกับคุณจริงหรือไม่ ในช่วงนี้การโฟกัสกับการพัฒนาเติงและทำในสิ่งที่คุณรักอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการมุ่งหาความรักเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ด้านอื่นๆนอกจากเรื่องความรักแล้วชาวปีระกายังต้องระมัดระวังในเรื่องต่อไปนี้ การงานอาจมีปัญหาหรือความยุ่งยากในที่ทำงานระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาควรทำงานด้วยความรอบคอบ และระมัดระวังเป็นพิเศษ หนึ่ง การเงินแม้จะมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือรายได้จากแหล่ง ที่ไม่คาดคิดแต่ก็ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุนไม่ควรเสี่ยงโชค หรือทำธุรกรรมทางการเงินที่มีความเสี่ยงสูง หนึ่ง สุขภาพควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงระวังอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นได้ หนึ่ง เคล็ดลับเสริมดวง เพื่อเสริมดวงและแก้เคล็ดในเดือนนี้ชาวปีระกาอาจทำสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง บริจาคหนังสือธรรมะหรือหนังสือสวดมนต์ สอง ถวายผ้าไตรจีวรหรือหนังสือพระไตรปิฎกแก่วัด สาม สักการบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเช่น หลวงพ่อโสธร สี่ ทำบุญให้กับผู้ยากไร้หรือผู้ด้อยโอกาส ห้า หมั่นสวดมนต์และทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ หนึ่ง โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาต้องใช้ความระมัดระวังและมีสติ ในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องความรักและความสัมพันธ์การเข้าใจและยอมรับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งพยายามปรับตัวและแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผลจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีและอาจนำไปสู่การเติบโตและพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในอนาคต